Samsung Galaxy A13 5G เปิดราคาในประเทศไทย 6,999 บาท ครบด้วยชิปเซ็ต Dimensity 700 5G และมาพร้อมกับการชาร์จที่เร็ว และมีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์หน้าจอลื่นไหล refresh rate 90 Hz 6.5 นิ้ว vivo V25 Pro หลุดสเปคมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 1300 พร้อมกับจอโค้ง 120 Hz AMOLED และฝาหลังเปลี่ยนสีได้ ว้าว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวนะครับโทรศัพท์มือถือ Galaxy A13 โทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กสุดจากตระกูล A Series Samsung ประเทศไทยมีการเปิดตัวนะครับมือถือ A13 5G ในราคา 6,999 บาท โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 700 5G ให้แรมมา4 GB ROM 64 GB เพิ่ม microSD card ได้สูงถึง1 TB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว 15 วัตต์ Fast Charging Infinity V Display 6.5 นิ้วความละเอียด HD+ Refresh Rate 90 Hz กล้องหลัง 3 ตัวประกอบด้วยกล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล Macro 2 ซึ่งทำงานอยู่บนระบบ Android 12 One UI 4.1 ครับ เพิ่มเติมคือพอร์ต USB เป็นแบบใหม่นะ USB Type C นะครับ Samsung Galaxy A13 5G มีราคาเริ่มอยู่ที่ในประเทศไทย 6,999 บาท โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ ซึ่งถ้าสนใจก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้ว หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo V23 Series ตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีเบาะแสโทรศัพท์มือถือรุ่นอัปเกรดนะครับ vivo V25 Pro ออกมาเพิ่มเติมครับ แหล่งข่าวในต่างประเทศระบุว่า vivo V25 Pro นั้นจะมีการอัปเกรดในเรื่องของชิปเซตที่เป็น Dimensity 1300 บนเทคโนโลยี 6 นาโนเมตร มาพร้อมกับหน้าจอขอบโค้งครับ 3D Curve AMOLED ความคมชัด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz และฝาหลังกระจกนะครับแบบ Fluid AG Glass นะครับ ซึ่งอาจจะมีจุดเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนสีฝาหลังได้ เมื่อโดนแสง UV แบบรุ่นที่แล้วนะครับสำหรับ vivo V25 Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับราคาอยู่ที่ประมาณ 30,000 เนาะ30,000 จนถึง 40,000 รูปีครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็คร่าวๆประมาณ 13,700 บาท จนถึง 18,300 บาท ส่วนจะเปิดตัวเป็นทางการเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ต้องรออัปเกรดกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย